สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดก็จะทำการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศโกปาเดลเรย์เอลกลาซิโกนะครับผมที่สนามลาคาตูคานะฮะในเมืองเซบียากับบาร์เซโลนานะครับ คืนนี้เวลาตี 3นะ โอ้โห นัดชิงว่ะทุกคนนะเมื่อวานก็คุยกันนะพอสมควรแล้วนะครับในมาดริดทอล์กนะครับวันนี้มาสับกันหน่อยนะมาเจาะลึกกันหน่อย ซึ่งวันนี้นะฮะพ่วงข่าวอัปเดตไปด้วย คือวันนี้ต้องบอกเลยนะว่าข่าวอัปเดตคือเป็นข่าวที่มีประเด็นมากที่สุด ประเด็นที่ใหญ่ที่สุด เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็คือบทสัมภาษณ์นะฮะของทางผู้ตัดสินในเกมนี้ รวมไปถึงข่าวลือที่ว่ามาดริดเนี่ยจะขอถอนตัวออกจากการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย โอ้โห เรื่องใหญ่มากนะครับ คือมันเหมือนเป็นเรื่องแบบดราม่าอะไรหรือเปล่า แต่มันมีมากกว่านั้น มา วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชี้แจงทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจนจบตอนนี้ว่ามันถึงขั้นตอนไหน มันอยู่ยังไงแล้วนะครับ รวมไปถึงปรีวิวก่อนเกมด้วยนะครับ คืนนี้กับบาร์เซโลนาตี 3นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์นะฮะวันนี้ข่าววันนี้บอกเลยนะ ข่าวเดียวแต่เป็นข่าวเดียวที่เน้นทุกดอกครับผม <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพาทุกคนไปเริ่มกันที่นี่บทสัมภาษณ์ของทางผู้ตัดสินในเกมนี้ก่อนนะครับเขามีชื่อว่าริคาโดเดปูโตสนะครับริคาโดเดปูโตสนะคือ แบบนี้ฮะ คือก่อนที่จะแข่งเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการสัมภาษณ์นะครับเขามีการสัมภาษณ์ก่อน คือในเกมนี้เนี่ยคือเอาผู้ตัดสินมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ มันมีทั้งผู้ตัดสิน VAR นะครับผู้ตัดสินในสนามนะฮะ ก็มาให้สัมภาษณ์นะครับ รวมไปถึงเขามีประธานคนใหม่ของ RFEF มาด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันก่อนว่าไอ้ดราม่าที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะฮะก็คือทางสื่อนะฮะที่อยู่ในการสัมภาษณ์ของผู้ตัดสินคนนี้แหละนะครับเขา นะถามไปเลยนะครับเกี่ยวกับเทปวิดีโอนะครับรายละเอียดต่างๆที่ทาง Real Madrid TV เนี่ยได้ถ่ายทอดออกไป คือการตัดสินที่ผิดพลาดของเขาทุกจังหวะ ต้องบอกแบบนี้นะทุกจังหวะนะครับมันมีหลายคลิปหลายช็อตมากนะซึ่งผม เอาตรงว่าผมไม่อยากเอามาโจมตีอ่ะไม่อยากเอามา แบบเปิดมาเพื่อแบบรู้สึกว่าเราดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับทุกคนไปลองไปหาในโลกออนไลน์ดูแล้วกันนะครับว่าคลิปที่สโมสรเราเอามา เปิดเผยเนี่ยมันเป็นยังไง นะซึ่งนักข่าวก็สัมภาษณ์ว่าคุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปที่ทางเรอัลมาดริดทีวีเนี่ยปล่อยนะครับ ทางริคาร์โดเดปูโตสนะครับเขาก็บอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยกลับจากโรงเรียนนะในทุกๆวันเนี่ย คือเขาถูกเพื่อนๆนะครับและคนอื่นๆเนี่ยบอกว่าพ่อของเขาเนี่ย เป็นหัวขโมยเป็นโจรนะครับในการขโมย เขาเรียกว่าไงดีขโมยแบบช็อตต่างๆในสนามขโมยแบบ สิ่งที่ไม่ควรจะทำแล้วก็ทำอะไรแบบนี้นะครับคือโลกออนไลน์ที่เขาเล่นงานกันนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากที่ผมเนี่ยบอกกับลูกชายของตัวเองเนี่ยว่าผมเนี่ยซื่อสัตย์นะผมไม่ได้ทำอะไรผิดแต่นะฮะเมื่อลูก รับสารตรงนี้ไปลูกรับคำตรงนี้ไปเนี่ยแต่พอเวลาไปอยู่ในสังคมครับไปอยู่ในโรงเรียนไปอยู่ในอะไรแบบนี้มันก็มีคำแบบนี้หลุดมาอยู่ดีนะครับว่าพ่อของคุณเป็นโจรพ่อของคุณคือแล้วลูกได้ยินทุกวันเนาะคือทุกคนลองคิดดูได้ยินทุกวันเนี่ยมันก็แบบ มันก็รู้สึกดาวอ่ะนะคืออาจจะไม่ได้ถูกตัวลูกโดยตรงอ่ะใช่ไหมเป็นพ่อแต่ว่า คือเป็นลูกอ่ะ เวลารับมาแบบเนี้ย พ่อไม่ดีก็เหมือนดูลูกว่าลูกมันก็ ไม่ดีด้วย <laughs> อะไรแบบเนี้ย นะฮะตรงนี้แหละคือประเด็นก่อนจุดประเด็นแรกนะครับ คือเขามีการบอกว่าสถิติที่ทางเรอัลมาดริดนะครับกับบาร์เซโลนาเนี่ย ที่ถูกผู้ตัดสินคนเนี้ยตัดสินน่ะคือไม่เท่ากันด้วยสถิติคือมาดริดชนะเพียง 64% นะครับบาร์เซโลนาชนะไปเนี่ย 81% ชนะเยอะกว่า นะอันเนี้ยไม่ได้เปิดเผยว่า ชนะกันเองนะครับหรือว่าไปชนะทีมอื่นนะแต่เขาบอกว่าการตัดสินที่มันชัดเจนที่สุดนะที่ทางเรอัลมาดริดทีวีเนี่ยเอามาเปิดเผยนะครับก็คือช็อตที่เจอกับแอตเลติโกนะ แล้วก็จุดโทษตรงนั้นนะฮะมันเป็นบอกว่ามันเป็นจุดโทษที่เสียโดยชูอาเมนี่นะครับที่ทำฟาวล์นะในการเหยียบเท้าอะไรแบบนี้ นะครับ อันนั้นแหละนะฮะคือมันเป็นเริ่มจุดประเด็นก่อนคืออาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นคลิปหนึ่งแต่มีคลิปตัวอื่นด้วย นะซึ่งแบบนี้แหละครับพอเขาพูดว่าแบบลูกเขาโดนกระทำโดนคำพูดแบบนี้เห็นไหมมันก็มีภาพร้องไห้ นะครับ แล้วก็คนนี้นะคนนี้ก็คือ ทางประธาน RFEF นะครับเขาบอกเลยนะครับคือทาง RFEF อะนะครับ ก็บอกกับทางสื่อนะครับอย่างกาเดนาเซ นะก็เป็นสื่อใหญ่นะครับบอกว่า คือจากการที่เรอัลมาดริดเนี่ยพูดออกมานะครับเปิดเผยอะไรออกมาเนี่ย เขานะฮะจะไม่มีการเปลี่ยนผู้ตัดสินในเกมนี้แน่นอนนะครับไม่ว่ามาดริดจะพูดยังไงก็ตามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนที่ข่าวตรงนี้จะออกมา คือมันเหมือนมีข่าวว่ามาดริดเนี่ย ต้องการที่จะขอเปลี่ยนผู้ตัดสินในเกมนี้เพราะว่าไม่เป็นผู้ตัดสินที่ตัดสินกับให้เรอัลมาดริดไม่ยุติธรรมที่สุด นะครับขอเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนนะครับมีข่าวลืออีกออกมาบอกว่ามาดริดเนี่ยจะขอถอนตัวออกจากเกมนี้และถ้าหากถอนตัวจริง คนที่จะมาแข่งนะฮะทีมที่จะมาแข่งกับบาร์เซโลนาก็จะเป็นเรอัลโซเซดัดนี่บอกมาแบบนี้เลยนะครับสื่อตอนแรกบอกแบบนี้ในช่วงชั่วโมงแรกของที่เริ่มเป็นข่าวก่อน นะครับ นั่นแหละนะครับคือส่วนหนึ่งนะผมจะบอกเลยนะทาง IFF หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยเขาปกป้องคนของเขาอยู่แล้ว นะก็คือทางผู้ตัดสินเขาก็อยู่ภายใต้ของ IFF นะครับ แล้วก็มีการแถลงข่าวด้วยนะครับของ IFF อีกท่อนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เขาตัดสินเป็นธรรมแน่นอน เข้มข้นแน่นอนเกมนี้จะได้เห็นการตัดสินที่เข้มข้นจริงๆละเอียดมากคือจะไม่มีโน้มเอียงหรือว่าอะไรสักอย่างที่สามารถทำให้มาดริดเนี่ยเอาไปเล่นงานได้อีก เขาพูดแบบนี้เพราะ มาดริดถูกมองแล้วว่าเอาผลการตัดสินที่ไม่ถูกต้องหรือผลการตัดสินที่มันคลุมเครือของเดปูโกสเนี่ยนะครับเอาไปเล่นงานอีก นั่นแหละนะครับอันนี้เป็นประเด็นก่อนซึ่งข่าวมันจบตรงนี้ตรงที่ว่ามาดริดอาจจะถอนตัวนะครับโอ้มาก้านะครับอาร์สนะเอาไปเล่นกันนะครับว่ามาดริดถอนตัวนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อไปนี้มาดริดจะตัดสินใจแล้วว่าจะถอนตัวหรือไม่ถอนตัวนะครับซึ่งข่าวลือต่างๆที่มันออกมาเนี่ยนะ มาดริดนะครับออกประกาศนะครับ Official นะ Statement อย่างเป็นทางการอยู่2ฉบับนะครับคือโอ้โหกระแสข่าวมันเยอะเกินไปนะคือถ้าไม่ออกมาพูดอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวคนเอาไปเล่นงานไปเรื่อยอะไรไม่รู้อะไรแบบนี้นะครับทางสโมสรของเราก็ออกมาประกาศนะครับไปดูฉบับแรกก่อนนะครับเป็น Official Statement นะครับบอกว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับถือว่าคำกล่าวต่อสาธารณชนของผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในการตัดสินเกมในนัดชิงโกปาเดลเรย์ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือคืนนี้แหละนะครับ26 เมษายน 2025 นั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้คำกล่าวเหล่านี้ซึ่งสร้างความประหลาดใจนะเกี่ยวกับการจัดทำวิดีโอขึ้นมาเพื่อจะเล่นงานสื่อนะครับโดยที่สื่อเนี่ยก็มีการคุ้มครองโดยเสรีภาพในการถ่ายทอดสดอยู่แล้วเช่นเรอัลมาดริดทีวีนะครับซึ่งจัดทำขึ้นโดยไตร่ตรองแล้วนะครับไว้ก่อน 24 ชั่วโมงก่อนที่จะถ่ายทอดออกไปก่อนที่จะถึงนัดชิงมันแสดงให้เห็นนะอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ตัดสินเหล่านี้เนี่ยแสดงท่าทีเป็นปฏิปักษ์ นะครับเขาใช้คำแบบนี้เป็นปฏิปักษ์นะครับและแสดงความเกลียดชังต่อเรอัลมาดริดอย่างชัดเจนเมื่อพิจารณาจากความร้ายแรงของเหตุการณ์ดังกล่าวเรอัลมาดริดหวังว่าผู้รับผิดชอบอย่าง RFEF และสมาคมอาชีพผู้ตัดสินจะดำเนิน การในกรณีนี้โดยที่จะทำตามขั้นตอนนะครับ ต้องบอกว่าไงดีคืออันนี้มันเป็นฉบับแรกก่อน ตรงที่ ยังไม่ตอนนั้นน่ะณเวลานั้นนะครับยังไม่มีข่าวลือออกมาเนี่ยบอกว่ามาดริดอาจจะถอนตัวคือมาดริดออกแบบนี้ก่อนเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากนั้นแหละ ฉบับแรกออกมาเสร็จปุ๊บก็มีข่าวออกมาเลยนะครับว่ามาดริดอาจจะถอนตัวเพราะว่าถ้าหากไม่มีบทลงโทษไม่มีอะไรที่แสดงออกเลยนะครับว่า จะจัดการเรื่องนี้ยังไงกับผู้ตัดสินคนนี้นะครับในการให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า มาดริดเหมือนโจมตีเขาแบบไม่ดีเสียหายหายแบบนี้แล้วเขาก็ร่ำไห้ต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยอันนี้แหละนะครับถ้ายังไม่มีการจัดการนะ มาดริดอาจจะถอนตัวอันนี้ที่สื่อเล่นงานก่อนนะครับที่สื่อเขารายงานก่อนแต่นะฮะหลังจากนั้นมี statement ฉบับที่2นี่ของเรอัลมาดริดก็ออกมาติดกันเลยนะครับความห่างน่าจะประมาณชั่วโมงเดียวนะครับฉบับที่2เนี่ยบอกว่าจากข่าวลือที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสโมสรเรอัลมาดริดขอแจ้งว่าทีมของเราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะปฏิเสธการเล่นในนัดชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือคืนนี้แหละนะสโมสรของเราเข้าใจดีว่าคำพูดที่ไม่เหมาะสมของผู้ตัดสินที่ได้รับเลือกให้การตัดสินในแมตช์นี้ซึ่งออกมาก่อนหน้านี้นะก่อนนัดชิงเนี่ย24 ชั่วโมงนั้นไม่สามารถทำให้การแข่งขันกีฬาระดับโลกที่คนรอคอยรับชมเนี่ยหลายล้านคนเสียหายได้และยังเป็นการแสดงความเคารพต่อแฟนบอลทุกคนที่วางแผนที่จะเดินทางไปยังเซบียาและต่อผู้ที่อยู่เมืองหลวงในแคว้นอันดาลูเซียด้วย เรอัลมาดริดเข้าใจดีว่าค่านิยมของฟุตบอลเนี่ยเหนือกว่าสิ่งอื่นใดแม้ว่าผู้ตัดสินที่ได้รับการรับเรื่องให้ตัดสินในเกมนี้เนี่ยจะแสดงท่าทีที่ต่อต้านและเกลียดชังสโมสรของเราก็ตามนะครับคือยังไงก็รู้แล้วนะว่า RFEF ไม่เปลี่ยนผู้ตัดสินละโอเค ช่างแม่งแบบเนี้ย <laughs> สโมสรจะบอกแบบเนี้ยช่างแม่งโอเค แข่งไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนเอาวะ นะ ก็ตามนั้นนะครับคือดราม่ามันเป็นแบบนี้แหละนะครับเอาสรุปง่ายๆเลยนะครับบางทีคนฟังผมแต่แรกเนี่ยงงใช่ไหมเริ่มแรกนะครับเป็นการสัมภาษณ์ของผู้ตัดสินนะครับว่าแบบเขาถูกกระทำแบบนี้นะครับลูกเขาโดนคำพูดมาบอกว่าพ่อเป็นโจรไปขโมยที่ขโมยสิ่งต่างๆในสนามเนี่ยให้กับทีมคู่แข่งที่อยู่ตรงข้ามกับเรอัลมาดริด และสโมสรของเราก็เอาคลิปการตัดสินที่ผิดพลาดไปออกที่มาดริดทีวีเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าลูกเขาโดนว่าแบบนี้นะเขาก็ร่ำไห้เสร็จปุ๊บนะสโมสรของเราก็ออกมาบอกว่าขอเปลี่ยนผู้ตัดสินได้ไหมเพราะผู้ตัดสินคนนี้เนี่ยเขาไม่ตัดสินไม่เป็นธรรม ต่อเรอัลมาดริดขอเปลี่ยนได้ไหมถ้าไม่เปลี่ยนมีข่าวลือบอกว่าจะขอถอนการออกตัวจากการแข่งขันซึ่งมาดริดก็ออกอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็น statement บอกว่าไม่ได้ออกนะเมื่อคุณไม่เปลี่ยนผู้ตัดสินก็ไม่เป็นไรนะก็จะแข่งนะครับแล้วก็จะขอยืนหยัดกับกีฬาฟุตบอลต่อไปเพราะว่าคนรอชมหลายล้านคนแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับ สรุปสุดท้ายแข่งเหมือนเดิม นะครับแข่งเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนะฮะแต่คือมันเป็นดราม่าไหมมันก็เป็นดราม่าแหละครับ คือ ไอตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ขนาดนี้เนาะดราม่านี้เนี่ย แต่พอแบบหลายๆสื่อเอาไปเล่นกันผมว่าหนึ่งนะมันเป็นความเล่นข่าวของสื่อด้วยที่มันทำให้ดราม่าเนี่ยมันใหญ่ มันเหมือนประมาณว่า เคยเห็น แผนที่ความคิดไหม ผู้ตัดสินเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ตรงกลางก่อน เสร็จแล้วสื่อ สมมติมาก็อาร์ลากาเดนาซีอะไรแบบนี้มันแตกออกไปนะครับเอลชินิกิโตทีวีเนี่ยมันก็เหมือนแผนที่ความคิดที่มันแตกออกไปแล้วมันก็มีแตกย่อยไปอีกมันก็เอาไปเล่นข่าวเรื่อยๆสโมสรของเรามันก็อยู่นิ่งไม่ได้มันก็ต้องออกมาบอกประกาศ Official Statement แบบนี้แหละ ผมว่าทำถูกละ นะครับช่างมันนะคือ ไม่รู้อะนัดเนี้ยแพ้ชนะไม่รู้อะนะครับก็มารอดูกันนะแต่ผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะคือถ้าจะเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้เนี่ยไม่ต้องไปโทษผู้ตัดสินว่าแบบแม่งไม่เปลี่ยนสุดท้ายกูแพ้อะไรแบบนี้สมมติแพ้นะ ไม่ต้องไปคิดแบบนั้นผมว่าจะแพ้ชนะยังไงก็ตามอ่ะเราทำเต็มที่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเราแล้ว นะครับ อ่ะแล้วก็ไปดูที่ปรีวิวก่อนเกมดีกว่านะครับคืนนี้เรอัลมาดริดก็จะทำการแข่งขันกับบาร์เซโลนาในนัดชิงโกปาเดลเรย์นะครับ 2025 นะฮะที่สนามลาคาตูคานะครับผมที่เมืองเซบีย่านะเป็นสนามกลางนะครับไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชอันเช่นะครับฤดูกาลนี้ก็เหลือเพียงแค่2รายการนะฮะต้องโฟกัสก็คือโกปาเดลเรย์นะฮะแล้วก็ลาลิก้าที่ยังห่างจากบาร์ซ่าอยู่4แต้มนะครับ ไม่รวมชิงแชมป์สโมสรโลกอันนั้นไม่รู้ว่าอันเช่จะได้อยู่หรือเปล่านะครับข่าวดีนะครับเกมนี้จะได้เอ็มบัปเป้กลับมานะฮะหายจากอาการบาดเจ็บแต่ก็ยังคงต้องลุ้นลงเป็นตัวจริงคือสื่อบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ได้ฟิต 100% นะครับยังคงต้องลุ้นก่อนว่าเฮ้ยจะลงตัวจริงได้หรือเปล่าหรือว่าลงไม่ได้ อาจจะเป็นหน้าคู่วีนีคู่กับโรดิโก้หรือเปล่านะครับ ส่วนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับมิลิเตากับบาคาวคามาวิงกาอันนี้ก็ต้องพักฟื้นเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งบาร์เซโลนาของโค้ชฮันซี่ฟลิกนะครับผมก็ด้วย head to head นะในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะมาดริดนะครับก็เป็นรองมากๆนะโดนยิงรวมไปแล้ว9ลูกนะครับส่วนเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานเลวันดอฟสกี้เบลเด้นะครับกาซาโดนะฮะแล้วก็มาร์คเบอร์นาวนะที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ไปดู squad list เกมนี้กันหน่อยที่อันเชลติพาไปด้วยนะ ผู้รักษาประตูกุกตัวลูนินฟรานกอนซาเลสนะครับกองหลังนะครับอาราบานะครับอาราบาเนี่ยก็มีข่าวว่าเจ็บนะแต่ก็เอาไปด้วยนะครับผมลูคัสบาเกตบาเยโคฟรานกาเซียรูดิเกอร์อาเซซิโอเมนดี้นะครับกองกลางเบลลิงแฮมนะบอลเบเดชูอามินีนะครับโมดิชอาดากือแลแล้วก็ดานิเซบยอสนะครับกองหน้าเอ็มบัปเป้วินิซูสโรดิโกเอนริกบลาฮิมนะครับ ไปดู line up 11 ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยนะครับคือผมจะบอกแบบนี้วันนี้ไม่มี press conference ไม่มีบทสัมภาษณ์ของอันเช่เพราะสโมสรออกมาบอกตั้งแต่ที่มีข่าวเนี่ยของผู้ตัดสินคนนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราจะไม่มี press conference เราจะไม่มีการกินเลี้ยงเราจะยกเลิกโอ้โห นะฮะไปดูหน่อยนะครับ line up 11 ตัวจริงที่คาดนะครับจากเว็บโซฟาสกอร์นะ ฝั่งของเราก่อนละกันนะครับคือมันไม่มีเจ้าบ้านนะไม่มีทีมเยือนนะครับฝั่งของเรานะครับเรอัลมาดริด 4-3-3 จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ไม่งั้นก็ 4-4-2 Diamond ถ้าไม่มีเป้ผมคิดว่าน่าจะเป็น 4-4-2 Diamond นะครับ เอาแผนนี้ก่อนละกันนะทีโบกุกตัวเฝ้าเสานะครับ back four นะฮะก็มีเบลเบเด้อาเซซิโอรูดิเกอร์กราเซีย ถ้าดูจาก back four แบบนี้ก็ดีนะ <laughs> ไม่รู้มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับกองกลางนะครับชูอามินี่นะฮะโมริชแล้วก็เบลลิงแฮมนะครับกองหน้าเอ็มบัปเป้วินิซุสโรดิโกนะครับฝั่งทีมเยือนนะครับผมก็ไม่ใช่ทีมเยือน มันชอบติดปากนะฝั่งบาร์เซโลนานะครับก็ 4-2-3-1 แผนเก่งของฮันซี่ฟลิกนะครับ เชสนี่เฝ้าเสานะครับกองหลังก็จะมีอีบันมาตินนะครับผม มาติเนสนะครับคูบาซี่นะครับผมแล้วก็กุนเด้แบ็คขวานะครับกองกลาง2คนนะครับแฟรงกี้เดยองนะฮะแล้วก็คู่กับเปรดี้นะครับกองหน้าตัวรุกทั้งหมดนะครับราฟินยาซ้ายยามาลขวานะครับดามินี่โอโมเป็นกลางรุกแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฟรันตอเลสนะครับ ด้วยสถิติ 2 เกมไอ้2เกมเนี่ยก็คือเกมลีก1เกมนะครับแล้วก็ซูเปโกปาเดเอสปัญญานะหรือว่าสเปนิชซูเปอร์คัพเนี่ยก็อีก1เกม นะครับเกมนี้เป็นเกมที่3และเหลือเอลกลาซิโก matchday ที่35อีก1เกม นะ ฟันธงกันหน่อย ผมยังคิดเหมือนที่ผมฟันธงไปในมาดริดทองนะ เสมอในเวลา 2-2 ต่อเวลาเราชนะ 3-2 นะเพราะว่าเขาก็ เอาจริงมันก็อ่วมทั้งคู่อะด้วยนักเตะอาการบาดเจ็บนะครับแต่ของเราดูเหมือนจะอ่วมกว่าเล็กน้อย แต่เขาถึงขั้นเลวานเจ็บนะ ฮะ อ่ะ เพิ่มความมั่นใจหน่อยนะกู้ศรัทธาหน่อยนะครับอันเช่นะคือไม่รู้แหละอนาคตจะได้อยู่อีกปีไหมหรือว่าจะได้อยู่จนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับกู้ศรัทธาให้เป็นแฟนหน่อยนะถึงมันจะไม่ได้ถ้วยอะไรละนะ ถ้วยนี้ก็ยังดี นะครับ นะฟันธงเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับเสมอในเวลา 2-2 ต่อเวลา 3-2 นะครับทุกคนให้สกอร์เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ละกันและอย่างที่บอกนะครับถ้าหากมาดริดชนะจริงมาดริด Talk on Friday วันศุกร์ นะครับศุกร์หน้าที่จะถึงเนี่ยที่ช่องผมนะผมก็สมตัวแต่งหน้าเป็นเอเลี่ยนนะเพราะว่าต่างดาวไงเนี่ยต่างดาว <laughs> เราจะแต่งหน้าเป็นเอเลี่ยนถ้าหากชนะ และมาไลฟ์สดในวันศุกร์ด้วยกันเหมือนกัน <laughs> นะครับมาลองดูว่าจะได้แต่งหน้าเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหลังเกมประมาณ 6 โมงทุ่มอะไรแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ